สวัสดีค่ะเด็กๆ ในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ 63 นะคะเด็กๆคะ ในเรื่องของหนูรักโลกค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกของเรา และวิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมให้สวยงามกันก่อนนะคะเด็กๆ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของโลกเราถึงจุดไหนแล้ว อุณหภูมิโดยเฉลี่ยบนพื้นโลกเพิ่มสูงขึ้น น้ำแข็งขั้วโลก และหิมะที่ปกคลุมผิวโลกกำลังละลายในอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ถ้าปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไป แล้วโลกของเราจะเป็นอย่างไร และพฤติกรรมไหนของมนุษย์ที่เป็นตัวการของสาเหตุนี้ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย การบริโภคที่มากจนเกินความพอดี โดยไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การตัดไม้ทำลายป่า รวมถึงการเผาป่า การเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถยนต์ และมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและภัยธรรมชาติที่ทวีความรุนแรงขึ้น ถึงเวลาแล้วหรือยังที่พวกเราจะต้องช่วยกันรักโลก หยุดภาวะโลกร้อนด้วยวิธีง่ายๆ เช่น สร้างนิสัยการคัดแยกขยะ ซึ่งสามารถลดจำนวนขยะที่ต้องนำมากำจัดทิ้งได้อย่างมากมาย การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำใหม่ได้ การเลือกใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกเพียงถุงเดียวใช้เวลาในการย่อยสลายถึงหลายร้อยปี และถ้ากำจัดไม่ถูกวิธีจะทำให้เกิดมลพิษได้ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เช่น ป้ายฉลากเขียว หรือฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ช่วยกันปลูกต้นไม้ทั้งในบ้านและชุมชน ต้นไม้จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วยฟอกอากาศ นอกจากนี้ร่มเงาของต้นไม้ยังช่วยลดความร้อนได้ ใช้น้ำอย่างประหยัด เช่นการปิดน้ำให้สนิททุกครั้งที่ใช้งาน และไม่ปล่อยน้ำไหลทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ การเดินทางโดยใช้รถสาธารณะ การเดิน การขี่จักรยานในระยะทางที่ใกล้ จะช่วยลดการใช้พลังงาน และเป็นอีกทางหนึ่งที่ลดมลพิษได้ การถอดปลั๊กไฟทุกครั้งที่เลิกใช้ รวมถึงการเปิดใช้ไฟเฉพาะดวงที่จำเป็น จะช่วยประหยัดไฟ การเปลี่ยนหลอดไฟเป็นหลอด LED จะได้ไฟที่สว่างขึ้น และประหยัดไฟกว่าหลอดปกติ ควรช่วยกันสนับสนุนสินค้า และผลิตผลทางการเกษตรในพื้นที่ เพื่อช่วยเกษตรกรให้มีรายได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง แต่ทว่าเพียงเท่านี้ยังไม่พอ เราต้องการกระจายข่าวนี้ออกไป แล้วร่วมมือแก้ไขปัญหาไปพร้อมกัน
เด็กๆได้รับชมเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ทำให้โลกของเราได้สวยงามขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ในวันนี้ครูโอ๊ะเลยอยากให้เด็กๆมาช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ให้โลกของเราได้สวยงามขึ้นนะคะ โดยเด็กๆลองไปหยิบอุปกรณ์ ที่ครูโอ๊ตแจกไปให้นะคะ ชุดที่มี เมล็ดพืชอยู่นะคะ2ชนิดนะคะเด็กๆคะเด็กๆลองหยิบออกมาและลองสำรวจซิ เปิดซองออกมาลองจับและสัมผัสเมล็ดของพืช2ชนิดนี้ดูนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร มีสีอะไร มีกลิ่นไหม รูปร่างเป็นอย่างไร เด็กๆเคยเห็นมันไหม นะคะและเด็กๆลองคาดเดาซิว่าเมล็ดพืช2ชนิดนี้คือเมล็ดของอะไร เด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังเลยนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังแล้วว่าเมล็ด2อันนี้คือ เมล็ดอะไรที่เด็กๆคาดไว้ครูโอจะเฉลยแล้วนะคะ เมล็ดของถุงที่มีกลมๆเมล็ดกลมๆนี้นะคะครูโอใส่เมล็ดของผักมาค่ะ ผักชนิดนี้ชื่อว่ากวางตุ้งค่ะเด็กๆส่วนเมล็ดที่ยาวๆนะคะ แหลมๆนี้ เป็นเมล็ดของดอกไม้ค่ะเด็กๆดอกไม้ชนิดนี้คือดอกดาวกระจายนะคะเมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าเมล็ดของพืช2ชนิดนี้คืออะไร ครูโอ๊ะอยากให้เด็กๆวางแผนการปลูกต้นไม้ ของพืช2ชนิดนี้นะคะเด็กๆลองวางแผนซิเด็กๆจะมีวิธีการปลูกแบบไหน มีขั้นตอนเป็นยังไงและต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการปลูกเด็กๆลองเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ เด็กๆอาจจะเลือกปลูกในภาชนะที่เด็กๆมีอยู่ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้ หรือเด็กๆอาจจะใช้วัสดุเหลือใช้เช่นแก้วน้ำเจาะรูนะคะหรือกล่องนมที่มีอยู่ภายในบ้านหรือใส่ถุงหรืออะไรก็ได้ค่ะเด็กๆลองคิดวางแผนดูนะคะเด็กๆจะปลูกมันไว้ในไหน เอาชนิดใดปลูกในที่ใด ที่เด็กๆวางแผนไว้นะคะเมื่อเด็กๆวางแผนการปลูกเรียบร้อยแล้วรู้แล้วว่าเด็กๆจะใช้วัสดุอะไรบ้างในการเพาะปลูกต้นไม้2ชนิดนี้ ครูโอ๊ะให้เด็กๆค้นหาอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องการปลูกได้เลยนะคะ และลงมือปลูกตามแผนที่เด็กๆได้วางไว้ ครูโอ๊ะหวังว่าเด็กๆจะดูแลต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้เป็นอย่างดี และครูโอ๊ะอยากฝากให้เด็กๆช่วยสังเกตลักษณะการเติบโตของต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้ให้ครูโอ๊ะหน่อยนะคะ และลองเล่าซิว่า เมื่อเรามาพบกัน ที่ห้องเรียนครูโออยากให้เด็กๆลองช่วยจดจำและเล่าให้ครูโอฟังซิว่าการเติบโตของต้นไม้สองชนิดนี้ของเด็กๆเป็นอย่างไร และเด็กๆมีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะ ครูโอคิดว่าเด็กๆของครูโอจะสามารถวางแผนการปลูกต้นไม้ทั้งสองชนิดได้ และมีความสุขกับขณะที่ทำกิจกรรมนะคะเด็กๆ ในวันนี้เด็กๆสามารถถ่ายภาพหรือวิดีโอการปลูกต้นไม้มาให้ครูโอ๊ะดูได้นะคะ สามารถส่งมาในห้องไลน์ห้องเรียนเราได้เลยค่ะ วันนี้ครูโอ๊ะขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย